สบายดียามเช้าทุกคน อยู่กับช่องบ่าวติ่งไซสมบูรณ์ ตอนนี้อยู่ที่แคมน้ำจังเรามาออกกำลังกายลิ้นแล้วก็มานั่งชมวิวอยู่สายน้ำจัง บรรยากาศเอ่อมื้อนี้โอ้ดีหลายมื้อนี้อากาศหนาว อุณหภูมิตอนนี้ สิบสี่ องศายามเช้ามื้อวันที่ ยี่สิบสามตรงกับวันเสาร์ของเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคน หนาวหลายมื้อนี้ตอนนี้ตอนเช้าๆก็ตะเว็นกำลังสิออกเห็นบ่ <laughs> โอ้หนาวแฮงทุกคนเลยเบิ่งสภาพใส่หมวกใส่วอร์มเต็มเลยจัดเต็มเลยมื้อนี้หนาวแฮงหนาวแฮงมาออกกำลังกายดินแล้วก็มาพักผ่อนมาทักทาย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ที่สายน้ำจังเป็นจั่งใดทุกคนสบายดีบ่แต่แต่ละบ่อนแต่ละที่เด้อากาศหนาวบ่เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อเอ้ยามเช้าๆมาพิงแดดก่อนจักหน่อยตะเว็นมันออกมาจากภู <laughs> นี่เลยเนาะตะเว็นมันสิออกมาทางนี้เอ้สายน้ำมื้อนี้ก็โอ้ใสดีอีหลีใสแฮงทุกคนสายน้ำจังเรามื้อนี้ใสแฮงปลาก็หลายปลาม่อมปลาพันธุ์โอ้หลายชนิดอยู่อยู่สายน้ำเห็นว่าเป็นสายสายน้ำน้อยๆแต่ว่าปลาหลายเดะทางด้านหลังเราแต่ก่อนนี่เป็นดอกบัวตองเหลืองแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเริ่มอยากเหี่ยวแห้งแล้วมันบ่ค่อยเห็นแล้วเนื่องจากว่าพืชชนิดนี้มันฮอดแต่ <coughs> ท้ายเดือนสิบเอ็ดต้นเดือนสิบสองแล้วถือว่ามันจะบ่มีให้เห็นแล้วแต่ว่าก็ยังมีให้เห็นอยู่หน่อยหนึ่งคล้ายๆคือมันจูมมันอันนั้นบ่หรือว่ามันบ่ทันได้เห็นแสงแดดแล้วมันมันบ่ทันบานบ่สำหรับดอกไม้ <coughs> มานั่งทักทายลิ้นทุกคนสายน้ำจังโอ้ยมาแล่นแล่นดินอยู่แถวนี้แหละแล้วก็แล่นแล้วก็มานั่งอัดคลิปบ่ติ่งเป็นคนมักแล่นออกกำลังกายตอนเช้าตอนแลงถ้าว่าผู้ใดมาเที่ยวแขวงไซสมบูรณ์ก็อาจจะเห็นบ่ติ่งอยู่สายน้ำจังเนาะสายน้ำจังตอนเช้าตอนแลงเนาะถ้าเห็นก็ทักทายกันได้เด้อทุกคน <laughs> ตอนเช้าๆเวลาหกโมงมักมาแล่นอยู่จุดนี้สายน้ำจังจุดนี้ก็เป็นจุดออกกำลังกายเนาะเป็นจุดสวนสาธารณะที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนอารมณ์เนาะ ตั้งแต่ขัว ขัวน้ำจังหนึ่งทางใหญ่นะจนฮอดถ้ำเจ้าอนุวงศ์ระยะทางสี่กิโลเมตรเนาะสี่กิโลเมตร ก็ซั่นแหละเหมาะแก่การมาแล่นออกกำลังกาย ยามเช้ารถก็บ่หลายจุดนี้ เพราะว่าอีกอย่างมันก็บ่แม่นเส้นทางรถเที่ยว มันก็บ่มีบ้านคนเด้เรือนคนเด้แถวนี้นะ แต่เราขี่ซื่อตรงไปเลยก็เป็นถ้ำเจ้าอนุวงศ์ หนาวอีหลีเด้อทุกคนมื้อนี้ สิบ สิบสี่องศา ถือว่าบ่ธรรมดา บ่รู้ว่าอยู่อยู่จุดอื่นก็สิหนาวคือกันบ่เฉพาะเมืองอนุวงศ์หนาวแรง หนาวหลาย เป็นเมืองหนาวหนาวอีหลีเนาะ ทางด้านหลังจะเป็นสวนเขาเจ้าเดะ เขาเจ้าปลูกมัน ปลูกมัน <coughs> เด้แดดออกแล้วทุกคน ใกล้สิได้พิงแดดแล้วจักหน่อย <laughs> โอ้วิวงามนะคล้ายๆคือต่างประเทศทุกคน ถ่ายรูปออกมาแบบนี้คือว่างามดี จักภูอิหยังเขาเอิ้นสองหน่วยนี่ บ่รู้ชื่อ สุดยอด ตอนนี้แสงแดดออกมาแล้วทุกคน โอ้ แดดอ่อนๆออกมา ตะเว็นกำลังออกมาจากปลายภู เป็นภาพที่สวยงามหลาย จุดนี้ข้อยมักมานั่งเล่นแบบว่ามาออกกำลังกายข้อยจะมายืดเส้นยืดเอ็นอยู่จุดนี้ มันเป็นจุด ทางโค้งแล้วก็มีน้ำตกลง สายน้ำจัง โอ้พิงแดดอุ่นๆ โอ้คักอีหลีทุกคนมื้อนี้ อ๋อ อากาศหนาวๆมาพิงแดดอยู่จุดนี้โอ้ยสุดยอดเลย นี่คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองลาว สวิตเซอร์แลนด์แดนลาว เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ ตอนนี้ ตะเว็นกำลังออกมาแต่ภู อุ่นเลยตอนนี้รู้สึกอุ่นเลย นี่ ออกกำลังกายตอนเช้า น้ำใสดี น้ำใสแรง ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ດອກບົວຕອງກໍຍັງເຫັນຢູ່ເນາະ ຍັງມີໃຫ້ເຫັນຢູ່ ເຫຼືອງໆ ທາງຖ້ຳເຈົ້າອະນຸວົງພັດຍັງອັນນັ້ນເດ້ ແດດຍັງບໍ່ອອກເດ້ຫະ ດຽວຖ່າຍມຸມ ສາມຮ້ອຍຫົກສິບ ອົງສາໃຫ້ເບິ່ງ ທາງດ້ານเรา เออ <laughs> ทางด้านหลังเราจะเป็นป่าไม้ Good morning สบายดีวังน้ำเขียว ตอนเช้า มื้อนี้พามาเบิ่งวังน้ำเขียวตอนเช้าๆ เวลาเจ็ดโมง แดดออกงามงาม อู้ นกอิหยังน่ะสีฟ้างามอีหลี เห็นบ่ โอ้ เด้ๆๆ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ นี่คือวังน้ำเขียวตอนเช้าๆทุกคน โอ้ อากาศดี อากาศดีหลาย สายน้ำใสดี ตอนเช้าๆ มื้อนี้บ่มีคนมานอนแคมป์ อยู่กลาง เอ่อ หุบเขานี่ น้ำลงแล้ว น้ำลดลงแล้ว เห็นหินหลาย ตอนนี้เพิ่นก็เอาตูบ ลงมาไว้คือเก่า ตอนนั้นน้ำท่วมน้ำขึ้นหลายเพิ่นเอาขึ้นไปเทิงอยู่เทิง ทางพู้น บัดเดี๋ยวนี้เพิ่น เอาลงมาไว้คือเก่า วังน้ำเขียวตีนภูเบี้ย ทางข้างวังน้ำเขียวขึ้นไปเทิงก็แม่นภูเบี้ย สูงสุดในประเทศลาวทุกคนเลย มื้อนี้ข้อยมาแต่เช้า นักท่องเที่ยวบ่บ่ทันมี ผู้คนยังบ่ทันได้มาหลิ้น วิวหลักล้านอีหลีทุกคนอยู่จุดนี้ หลายคนมาช่วงยามฝน ก็จะบ่เห็นวิวแบบมีแสงแดดออก จะเป็นมืดๆครึ้มๆเนาะ อันนี้คือช่วงยามหนาว ก็วิวก็สิประมาณนี้ เย็นสบายเลย ช่วง เอ่อ ช่วงก่อนโควิดนะ นักท่องเที่ยวไทยเพิ่นมาแคมปิงหลายหลายเด้อ เพิ่นเอารถแบบลักษณะแบบรถจี๊ป มากางเต็นท์นอนอยู่จุดนี้โอ้งาม คักนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ บ่ค่อยเห็นเพิ่นมาแล้ว ตอนนั้นธรรมชาติมันยังแบบสดๆงามๆอยู่ แล้วก็ ตูบนั่นนี่ก็ยังบ่ทันมีหลายแล้วก็บ่ทันได้มีร้านอยู่เทิงหั้นหลาย เนาะ มานอนบางคนก็ขึ้นไปนอนอยู่พู้นเดะ มีจอมภูโอ้คักพู้นนะ วังน้ำเขียว สถานที่ยอดฮิตในตำนาน ดอกซากุระได้ดอกอันนี้นะ มันกำลังบาน จักหน่อย ดอกอันนี้บัดบานในช่วงเดือนสิบสองนี่นะ เด้ตอนนี้มันกำลังบานเห็นบ่ มันกำลังเป็นดอกสีบัวอยู่ เนาะ ดอกค่าย ดอกค่ายป่า เขาว่าน่าจะปลูกดอกอันนี้ตามแถวทาง เมืองอนุวงศ์นี่ ทางใหญ่ โอ้ เขามันบานงามแล้วแหละ เพราะว่าอยู่แถวนี้มันมันปลูกได้เลยมันมันเกิดเองซั้นนะ แถวภูแถวภูเวียน จักหน่อยนี่บานเต็มเบิดเลยนะ โอ้น้ำใสดีมื้อนี้ นิ่ง เย็นๆเลยมื้อนี้ บ่มีคนมื้อนี้ เพราะว่าตอนเช้าแหน่ ตอนเช้าๆนี่เงียบสงบเป็นพิเศษอีหลี เหมาะแก่การแบบมาพักผ่อน ชิลๆเฉพาะตอนเช้าเดะ แต่ว่าตอนสายๆมาแล้ว โอ้ เขาเจ้ามาเล่นแล้วเอาตู้เอาหยังมาเปิดเพลงใส่ แต่ว่าข้อยข้อยมักแบบบรรยากาศแบบนี้ แบบเงียบๆแบบนี้แบบบ่อยากให้มีหยังมารบกวนนะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในสถานที่ เพราะว่าเพิ่นมีบริการให้อยู่แล้ว สะพานวังน้ำเขียว ก็เป็นสีเขียว ยามฝน ช่วงฝนแรงๆนี่ น้ำเกือบท่วมฮอดขัวพู้นเดะ ไหลแรงเป็นตาย้านอีหลีเดะ คันสิเว้ามันเป็นน้ำห้วยทุกคน สายน้ำไหลแบบเย็นๆแบบฟังแบบเสียงน้ำไหลนี่ก็มีความสุขเลยนะมีร้านขายเครื่องนี่เพิ่นแบบเฮาแบบอยากมานอนอยู่นี่ก็ได้เด้กางเต็นท์นอนนี่แล้วเพิ่นก็สิเอาโต๊ะให้ออกให้แต่ว่าเต็นท์ต้องแม่นของเราเองมาจุดนี้โอ้อันนี้คือบรรยากาศแคมป์น้ำฟากเบื้องนี้นกก็หลายอยู่จุดนี้เสียงนกเสียงอันนั้นฮ้องพู้นเป็นฝูงพู้นป๊อนบินอยู่เทิงนะมันกินหมากไม้บ่อิหยังอยู่เทิงนะโอ้หมากกล้วยอยู่นี่ตอนนั้นเราไปเบิ่งเขาไปกินละหมากกล้วยน้อยๆหนึ่งต้นส่ำแขนนี่เป็นปีเฉย <laughs> บรรยากาศวังน้ำเขียวทุกคนอัปเดตล่าสุดในปีสองพันยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ดโอ้บ่อนนี้ก็คักได้บ่อนนี้นั่งห่มดิจักต้นไม้อิหยังจักต้นหยังห่มขนาดมีลิงได้อยู่บ่เนี่ยจักอยู่ไสล่ะลิงก็ได้แต่ก่อนมีลิงหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ ล้างเบียร์ หม้องนี้เราสามารถย่างข้ามก็ได้ โอ้พอดีเลยบัดเมือข้อยสิย่างข้ามเมือบัดนี้ หม้องนี้น้ำจะไหลแรงเลย ก็เป็นตูบ สองสามตูบ มื้อนั้นมาเห็นเพิ่นหว่านแห หว่านแหอยู่จุดนี้ เพราะว่าก็มีอยู่ในป่านะ คือว่าแหละน้ำธรรมชาติแบบนี้มันต้องมีปลา ปลาก็ปลาธรรมชาติ โอ้ อันนี้คือน้ำสองสายมันไหลใส่กัน มันไหลโฮมกัน จุดนี้น่าจะเล่นได้อยู่ <laughs> คันสิมาเล่นนี่ได้ ลงไปพู้นเลยเนาะ โอ้พู้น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  ลงไปจุดนั้นพู้นคักเดะ จุดนี้ย่างข้ามก็ได้ทุกคน เอาสำหรับ clip VDO นี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อมื้อนี้มาอัปเดตวังน้ำเขียวให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะมื้อนี้มาออกกำลังกายถ่ายบริเวณสายน้ำจากให้เบิ่งแล้วก็อัปเดตวังน้ำเขียวให้เบิ่งขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเพื่อเพื่อให้บ่าวติ่งมีกำลังใจในการสร้างคลิปนำเสนอเรื่องราวดีๆของแขวงไซสมบูรณ์ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมเบิ่งนำกันขอบใจหลายๆเด้อมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี